ตีตี นั่งสักก้อนบาดนี่
พ่อ
เป็นจังไดลูกหล่า
แม่ไปหยังก็เดี๋ยวนี้เจ้าคือซ่าแท้
โอ้ยบ่ซาจังได้หมู่พวกพ่อกับมาสะดิพ่อก็ต้องต้อนรับแขกคนสะดิว่าแต่อีหลาก็คือเต้นกันแท้ลูกเป็นจังได
ใหญ่ตื่นเต้นเนาะแม่มา
มันธรรมดาเนี่ย
แน่บุญมีงามเราไปเดี๋ยวนี้
บ่นอนเบิดคืน
ปานนั้นติเดียวเนี่ย
มือได้แจ้งทอแจ้งทออยู่หั่นน่ะ
ตื่นเต้น
อย่าจืนเจ้าเบิ้งลูกสาวข่อยดูว่าลูกสาวข่อยนี่งามเหรอไป
ยายจืนตัวแต่งโตให้อะ
งามแล้วบ่มีผู้ใดทอหลานสาวข่อยด้วย
แม่นงามที่สุดในโลกลูกสาวข่อย
อันเฒ่าเอ้ยว่าแล้วก็ลืมข่าวอีนางบุญตาตัวละกันยังว่างานมันกัดคันชิดโพด
เจ้าคือมาบอกลูกนะเท้า
อีบุญตาน่ะเดี๋ยวบุญมีสิบอกมันเองดอกแม่
โอ้ใจเย็นๆอีหล่ะ
ต้องบอกได้หมู่กันหมู่กัน
เอาแต่ว่ามือนี่ก็สวยพอแห้งแล้วเฒ่าเอ้ย จังไดข้าเจ้าคือนานมากแต่เสด็จ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วบ่
ได้ยินเสียง
ไปยังยังยัง
โอ้ย
เย้
โอ้ยมาแล้วเด้อลูกเขยมาแล้ว
ไปฮับไปฮับ
มาฮับขบวนมาขบวน
บึดจำบึดบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึด
โอ้ยบอลไหลโอ้ยเฮ้ย
โอ้ย
โอ้ยข้าเจ้าโอ้ยมัน
เป็นไผสิแดงกับไผเนาะบัด
เฮ้ยเฮ้ยผู้ใหญ่บ้าน
ดองกับดองบ่ดองข้าเจ้าบ่
โอ้ยอีท้องแดด
บึดจำบึดบึดจำบึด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 
ไม่เอา
โอ้
ป้าดเป็นไงท้องแปนมาแอว
โอ้ยผมมีอย่างดอกเท้า
มันมวนเนาะสู
มันมวนเสด็จขอยกระเต้นชื่อแม่ดองซื้อๆดอกเท้า
เบิ้งหน้าแม่ผู้ใหญ่บ้านเดี๋ยวกูว่าปลดข้างขึ้น
โอ้ยคันบ่ว่าเฒ่าดองระวังเถอะไปข่อยฝนแขวไว้แล้วตัว
เอาคอยดีใจเท่าเอ้ยเจ้าจะหึงจะหวงคอยหลาย
สิได้เงินสร้างสิมาหนาบูดเห็นมันบ่เท่าดอก
อันเท่าเอ้ยมื้อนี้เจ้าคือมาสวยแท้
มือมวนมือยินอย่าว่า
เอากับบ่สวยจังไหนเนี่ยมึงดูสัวลูกข่อยสีขาวเนาะ
เออ
แต่งให้มันรอรอบ่
ขาวปื้อๆอยู่ต้นล่ะ
เฮ้ยนี่เบิดอันแม่เยอะตั้งสองตลับ
นี่ดิลูกเคยข่อย
แม่เยอะจังได้
สวัสดีลูกเคย
มันเบิดแป้ง4 กิโลหมดนี่เลย
ไปสวัส
ดี
เจ้าสิไปเว้าสวัสดีลูกเอ้ย
เออเออเออ
บ้าจังได
พาดมาสมกันเดสู
แม่คือกันเนาะ
กระสมกันแล้วเนาะ
นี่ไปหาสวัสดี
อยากมีหูมาถ่ายกล้องไว้เด้เนาะ
กล้องมาถ่ายรูป
ถ่ายรูป
กล้องจังไหนมันสมัยโบราณเด่น
เอิ้นหยังอ่ะ
เขาใส่โทรศัพท์เอา
บ่ใส่โทรศัพท์มีแต่เกียนบ่มีรถ
ถ่ายไว้แล้วก็ลบทิ่ม
อัน
เท่าดองเอ้ยอันว่าจังได้เรื่องเงินค่าดองค่า
โอ้ย
สินสอด
เอามาว่างเอา
บ่พ่อปันไหนบ่พ่อปันไหน
หาเท้าหาแจ้
เอาไปบอกเบิ่งดูเถ่าเจ้า
หมอขวัญดิหมอขวัญดิ
อย่าเพิ่งเว้า ให้ข่อยเว้าเรื่องค่าดองซะก่อน
โอ้
ค่าดองที่อันลูกข่อยกับผัวข่อยไปเว้านี่ ว่าจังใดเฒ่าดองเอ้ย เจ้าแต่งมาเรียบร้อยแล้วบ่
แต่งมาแล้ว อัน 450,000 แม่นบ่
แม่น
แต่ว่ามื้อนี้ได้มาแสนเดียว
อ้าว
คือว่าจังซั่น
คือว่าซั่น
เอา มันหาบ่ทันเนาะ
หาบ่ทัน
แสนเดียวนึงบ่
แม่น
เออ
บ่เอาเด้อ บ่เอาเด้อ คันแสนเดียวบ่เอา
บุญมีเป็นคนบอกเฒ่าย่า
คันจะเอาบ่ คันบ่เอาสิเมือดิ
แม่น
โอ้ย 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 อย่าว่าจังซั่น แสนเดียวก็เอา อย่าฟ้าวไป อย่าฟ้าวไป
แสนเดียวเอาซะก่อน เดี๋ยวข่อยสิผ่อนทีหลัง
บ่เอาบ่ได้ ข่อยมักเงินคือหยังนี่ตัว
ให้ก็ลดบัดนี้ ผ่อนทีหลัง เพราะว่า
ผ่อนขึ้นรถนี่ล่ะ เดือนละ
มีฮอดเมียผ่อนบ่
ผู้ใหญ่บ้าน
ว่าจังได
กำขี้ดีกว่ากำตด
แม่นแล้ว กำขี้ดีกว่ากำตด เอาจะอยู่ไสล่ะ พาขอกพาขวัญเฮา ขันดอกหมอกดอกไม้เฮาไปทาง
เอา เอา
พ่อพอกพ่อพราหมณ์อยู่ไส
ข่อยว่า มีพ่อพราหมณ์บ่
บ่มีติพ่อพราหมณ์
ฮะ เอาลืมไปเว้าฮอดพ่อพราหมณ์ตัวล่ะ
เอาลืมตัวล่ะ ผู้ใดล่ะที่เป็นพ่อพราหมณ์แทนบัด
ฮะ ผู้ใดที่เป็นพ่อพราหมณ์
เอาบ่ยากดอก พ่อพราหมณ์บ่อยู่ เดี๋ยวแม่พราหมณ์จัดการเอง
เออ เอาจังซั่นเลยบ่
เอาจังซี่ละ
เอา เอา
เอาอันนี้ขันเงินขันทองนี่มอบให้เลย มอบให้
โอ้ย ผู้ใดเห็นเงินเบิ่งดู
โอ้ย สั่นใส่ทั้งผัวทั้งเมีย หาดึกเบิ่งเอ้ย
ธรรมดา
เอาว่าให้จักหน่อยแน่
เอาว่าจักหน่อย แม่
อะนะโมตัสสะภะคะวะโต
นั่งอีหล่านั่ง
ให้ยังอ่ะ
เอานั่งลง นั่งลง
นั่ง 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 นั่ง
อันนั่งลงนี่ก็ได้
ฮะ
ย่อสองขาหน้า
มือ มือ มือ
โอ้ มือ
ว่านะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต หกโต เจ็ดโต แปดโต
เอา มันก็สิหลายโตแท้อยู่เนี่ย
เอา เขามาหลายคนเด้
โอ้ติ
มันสิบ่คู่กัน
โอ้ย ย่านบ่ครบ
เออ เอาว่าสีสี มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี มื้อนี้วันหยังเหรอ
ฮะ
วันหยัง
มื้อนี้วันอีรอน ควายอีรอนออกลูก
ศุกร์บ่
ฮะ
จิตพุธเสาร์ ศุกร์เสาร์ ง่ายแก่จันทร์เที่ยงแท้ พฤหัสค่ายค่ำคัน เออ ได้ฤกษ์ยามเลยจ้ะ อาสีสี มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี
เออ
วันดิถีอมุตตโชค โจกอันนี้แม่นโจกไม้จันทน์ละ ขันอันนี้แม่นขันไม้ไผ่
เอาขันไม้แก้ว ขันแก้ว
ขันแก้วบ่
เออ
เออ ไม้ไผ่ซะ
ไม้ไผ่ติ
โอ้ย มันเอามาบ่ครบเด้ มัน 450,000 เอามาแสนเดียว มันก็ต้องเอาไม้ไผ่ละ
เออเอาไม้ไผ่ก็ไม้ไผ่
เอาเท่าใด
ไข่อันนี้แม่นไข่ไก่ย่อง ตองยิบช่วย แม่นตองกล้วยตีบ มื้อนี้แม่นมื้อก่อรักนี่อย่างสำคัญ มื้อนี้แม่นมื้อวันอันสร้างคอ
ว่าหยังน้อบาดนี้
บ่ทันนอยำฮอดขวัญ
เออ โอ้ย มื้อนี้
แต่อันนั้นได้เอิ้นแท้ขวัญน่ะนะ
เออ จังเอิ้น ใจเย็นๆ
นั่นเห็นบ่
เอาเอิ้นก่อนละบัด
มานะขวัญนะ
มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี อมุตตโศก โจกอันนี้แม่นโจกไม้จันทน์ ขันอันนี้แม่นขันไม้ไผ่ ไข่อันนี้แม่นไข่ไก่ย่อง ตองยิบซ้วยแม่นตองกล้วยจีบ มื้อนี้แม่นมื้อเข้าหลักหนีบอย่างสำคัญ มื้อนี้แม่นมื้อวันอันช่างก่อ มื้อนี้แม่นมื้อปลาค่อสิเข้าฮู
ปลาค่อเข้าฮู
เออ ปลาค่อ
มันกบติ
บ่ ปลาค่อ
เมียบ่ยาย
เออ หอนไก่จูเจ้าสิแลเขาแบกขา เจ้าอย่าตื่นตกใจพ่อโย
เออ โอ้
มาเด้อขวัญเอ้ย
มาเด้อขวัญ มาอยู่เนี่ยอยู่เตียเด้อ
เอาจังซี่
เอาไหน
เอาไหน
มันโดนข่อยว่าผูกแขนเอาโลด
เออ
เอาสั่นบ่
ผูกคอต่อแขนเลย
จังใดมันก็มีลูกแล้ว บ่ต้องไปเฮ็ดหยังยาก เอามา
มีแล้ว
ผูกแขน เวลา เวลา
ผู้เฒ่าผู้แก่มาผูกก่อน
เอาผูก ผูก
ผูกเอาหลานเขย
ผูกคอต่อแขน เอาบาดนี้
เอาผูกเอาลูกเขย
ผูกแขนไว้
เอาลูกหลานเด้อ บาดนี้
ฮักกัน
เป็นคู่ผัวตัวเมียกันแล้ว เออ ให้ฮักแพงกัน
ผูกแขนเขย
มีหยังกะอภัย
ให้ตัดฝ้ายมันตัดบ่หุ่มเด้อเดี๋ยวนี้
เออ เอา เอา ไป
อันบ่เบิ่ง
ดูแลกันแยงกันลูกหลาน เอา อันเฒ่าดองเอ้ย
มีหยังล่ะเฒ่า
เดี๋ยวนี้กำนันถ่าข่อยอยู่ทางพุ้นพอแฮงแล้ว ข่อยสิไปหาเพิ่นเกินไปต้อนรับเพิ่นจะเข้า
ไป ไป ไป
เออ เฮียนข่อยซ้ำเฮียนเจ้า เจ้าอยากได้หยังเจ้าหากินเลยเด้อเฒ่าเด้อ เออ เฒ่า บาดนี้ไปผูกเอาเขยเฒ่า
ไป ไปผูกแขน ไปผูกแขน
ไป
ใส่ผู้ละ 20 ก็ได้ดอก บัดสิเมือสิห่อซี้นให้ดอก
เหตุตำใจตำตา จิตดีมาประสบพอ
ผูกแขนเอาแม่มันก่อน
มายืนรอ ยืดคอ
เออ
สอง
เอาหอมลูกหลาหอมกันบัดนี้หอมกัน
โอ้ย
โอ้ มีการหอมแก้ม
กำซองไว้แน่น พอปานเป็นทับสู
มีกอดคอหอมแก้มพร้อม
น้ำตานางหลั่งร่วง จนเพ้อปวงสวงกระสัน
มันจะคือหากันกอดกันหอมกันนี่ล่ะ
เขากอดกัน เขาหอมกันยันยอ มาสร้างหมอจอหาย
มาทำผูกแขนพอดีละ มา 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 มา
นี่คงเป็นแผน
หากินข้าวกินน้ำเลยไป
อ้ายบุญเพ็ญกับแฟน
เออ ไป ไป
เออ
เฮ้ย ดีใจเด้
จิตดีใจสลาย
อะจูบปากกันละ
เฮ้ย
ลมทั้งหงายแน่นิ่ง สติเหลือเลือนลอย นี่นา
เออ เอา
เอา
ผู้ใดเป็นหยังล่ะ เบิ่งกันแม่ เบิ่งกันแม่ ผู้ใดเป็นหยังล่ะ
จิตดีล่ะ จิตดี
กินเหล้าหลายบ่หู
จิตดี
อ้ายบุญแทน
จิตดี เจ้าเป็นหยังล่ะ จิตดี
เอ้า
บุญแทนสาวเอาล่ะ
จ้า
ขอโทษเด้อ บ่มีเจตนาสิตั๋วลามางานแต่ง
โรคขาดอาหาร มันเป็นโรคขาดอาหาร
อ้ายบุญแทน
เบิ่งเขา
โอ้ อยากม้อยละแม่งตายสาแล้วกะแล้ว วันนี้สิสวงใจสายแน่นเอ้ย
อ้ายบุญแทน เป็นหยังอ้ายบุญแทนเฮ็ดกับจิตดีจังซี่
จิตดี
แต่อ้ายบอกว่าสิไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ หาเงินมาแต่งจิตดี มาลักมีเมียแบบนี้มันหมายความว่าจังใด
อ้ายบ่ได้สิตั๋วสิต้มเจ้าได้ล่ะ แต่ว่าอ้ายมีเหตุผลของอ้ายได้จิตดี
หยุด
ไปละ
เศร้าเว้า ไปสิเว้าเอง
บุญมี
อีจิตดี
เอา
ไอ้บุญแทนหยุดเลย
เป็นสั้น
อีจิตดี มึงเป็นหยังคือไปเฮ็ดจังซี่หรอ กูบอกให้มึงมาซอยงานกู ว่ามันมาทำลายงานกู อันนี้ห่าหน้าใหญ่นี่ก็บ่เบิ่งน้อง
เอามันไป
ดีละ
เอามันเมีย เอามันเมีย
เอามันไปเลยแม่
เอามันไป
มึงเฮ็ดจังซี่ได้จังใด
จัดการลูกชายเจ้าเลยเด้อ
ฮะ พวกเป็นหมู่เป็นพวกกันมันอยู่ไส
แล้วโตล่ะ เฮ็ดจังซี่ได้จังใดบุญมี โตก็ฮู้ว่าไอ้บุญแทนเป็นคู่หมั้นของเฮา เป็นหยังโตก็มาเฮ็ดจังซี่ เป็นหยังโตก็กล้าเฮ็ดจังซี่
หยุด ค่อยเว้าค่อยจากัน
มึงหยุดเดี๋ยวนี้อีจิตดี
ค่อยเว้าค่อยจา
กูสิบอกมึงให้เด้อ เรื่องแนวหมู่นี้ ผู้ใดดีผู้ใดได้ ภาษามึงเป็นแค่คู่หมั้น ลูกกูนี่ให้ได้เป็นเมีย เทิงมีลูกมีทอเต้าพร้อม มึงเข้าใจบ่
ข้อยสิเว้ากับมันเองแม่ เหตุผลนั่นก็คือ กูมีลูกกับไอ้บุญแทนเว้ย
เอาเลย เอาเลย
กูฮักกันจนกูมีลูก จำใส่สมองมึงไว้ อีห่านี่พาน้องเมือบ้าน
ไปคาบน้องมึงหนี
มาเฮ็ดงานเขามาเขาให้
ตามหัวมึง
หนี
ไปเอาหนี
จิตดีสิไปหาไอ้บุญแทน จิต ไอ้บุญแทน
ว้าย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  มันเป็นจังได๋
จิตดีบ่เชื่อว่าไอ้บุญแทนสิบ่ฮักจิตดีแล้ว จิตดีบ่ไป จิตดีสิไปคุยกับไอ้บุญแทนให้มันรู้เรื่อง
เมาเหล้าขาวบ่ ว่าแล้วผู้ชายมันอึด ผู้ชายมันอึด
มันเมาเหล้าขาว มันลัก
บ่ ผู้ชายมันบ่พอกัน ฮู้จักว่าผู้ชายมันไปเป็นกระเทยเบิด
ผู้ชายมันแดกกันเองซะแล้วป้า
เออ
ไอ้บุญแทน
นางผู้หญิงคนนี้ มีปัญหาหนักหนาแน่ ทางบุญแคนเฮ็ดพ่อบ่แพ้แว่สงสัยแท้สิแว่ห่าง ได้ที่บ่อีหลา คือทรงท่าโวยวาย คันเมาหลายก็ไปนอน พักผ่อนสาจะมาอยู่อง ผู้ซอย
เอ้า ว่าจังใดล่ะ
ยืนแข็งหยังยังอยู่เดี๋ยวนี้
เอ้า ว่าง ว่างมาด
สองบักนี่ เอาสองอีนั่นไปจัดการ
เอาดิครับผู้ซอย
ฮะ สูเมาเหล้าขาวมาบ่ฮะ
เอาเลย
สูมาวุ่นวายหยังกับงานลูกสาวกู
จังใดเจดีก็สิไปคุยกับไอ้บุญแทนนะว่ารู้แล้วเจดี
เอามันไป หยุด
เฮ้ย
หยุด ผู้ซอยเอ้ย ลากมันไปทางพุ้น ล่ามไว้กกแก่นคูน บุญแล้วจังมาปล่อย ห้ามผู้ใดไปซอย คำสั่งพ่อเท่านั้น สำคัญยิ่งกว่าสิ่งใด
ฟังเป็นแต่
เอาอีนี่ไปล่ามไว้ เข้าใจบ่ โอ้ย อย่าให้มาเพ่นพ่านในงานข่อย
บ่มีปัญหาพ่อผู้ใหญ่ สมุนละว่าเออ วางใจเด้อท่านผู้ใหญ่ เรื่องส่ำนี้ผมต้องเฮ็ดให้ได้ สาววัยรุ่นผู้ก่อกวน เชิญท่านไปเรียนส่วนแขกผู้ใหญ่อยู่ในงาน ปล่อยให้ผมจัดการ ฝ่ายประธานเพิ่นรอแล้ว ไปไป ฟ้าวเข้าไป บ่ต้องห่วงทางนี้นะ แต่ว่าสิ่งตอบแทนเนี่ย เบียร์จักสองสามแก้วเนี่ย เอาไว้ดาดหูคอแน่
ภาษาสองสามแก้ว สิเอาหลายกว่านั้นก็ได้
<laughs>
เอาเป็นลังก็ยังได้เลยหรืออยากได้หยังอีก
โอ้ จังสี่ได้ไหม
ปิ้งไก่กับตำบักหุ่ง
โอ้ย ไปเล่น
เอามันไปจัดการ
ไปไปไป เข้าไปผู้ใหญ่ บ่ต้องห่วง บ่ต้องห่วงทางนี้ ไป
คันเจ้าบ่จัดการเด้อ ข่อยสิจัดการมันเอง
หนี
เนี่ยจังซั่นแหละนะ
อย่าสมัครกะลึกกะลักเจ้า
โอเคเด้อ
เอ้าหวงก้างแล้ว
จัดการมัน
ผู้ช่วยหวงก้างแล้วผู้ใหญ่
ไปเฮา
ก็ปล่อยให้เขาซะ
ไปไปไปใส่กระเป๋าไป
ไปกินเหล้า ไป ไปหาหมู่ข่อย
เออ โชคไผหมานมัน ธรรมดา
นี่บ่ จิตดี <laughs> ลุกขึ้นมานี่เบิ่งดูล่ะ ฮะ หน้าตากับผู้งามใส่ได้อยู่เด้ล่ะเนาะ โอ้ รูปพรรณสันฐานนี่ก็ โอ้ โอ้ กูมักเด้ ขาทึมๆ จังสิ <laughs> เฮ้ย เอาอีนี่เข้าไปมัดไว้ แล้วมึงกะเบิ่งให้มันดีๆ อย่าให้มันหนีไปไสเด็ดขาด อีนี่ล่ะ อีนี่ล่ะสิเฮ็ดให้กูรวย เสือจิ๋ม <laughs> เสือจิ๋ม จับมันเข้าไปไว้ เดี๋ยวกูสิไปสกรรมมันเอง โอ้ย หมอชัยยศยิ้มย่องมองการไกลใจเอิบอิ่ม ทำท่าเป็นนิ่มๆ ตัวล่อพ่อใหญ่ลี อีจิตดีผู้นี้มีค่ามหาศาล วาดวิมานมโนหมายสิส่งขายเอาเงินใส่ เก็งกำไรรายได้สวนอาหารเมียเฮาเอาไปฝากจากใจพี่ รอโอกาสให้คนนอนมิดมี คืนนี้พลาดบ่ได้ พาไปซ่อนบ่หลับตา เอ้ย โอ้ย เอละนาง โอ้ย มันเป็นจังใดก็ว่าบอกให้เอาไป เอ้า เป็นจังใดเนี่ย บอกให้เอาไปมัดไว้เนี่ย
เรียบร้อยแล้วพี่
เรียบร้อยแล้ว บ่ จังสี่ได้ไหม สมกับมันเป็นลูกน้องกูได้ไหม เออ ไปเฮา เดี๋ยวเสร็จงานนี้แล้ว รับรอง บึ้ม บึ้มอย่างเดียว เงินทองบึ้มอย่างเดียว เอื้อยใหม่พัชรี ขอบคุณไอ้กร ขอบคุณแม่น้อยเด้อ ขอบคุณหลายๆ ไป สุขใจแรกฉันได้พบเจอ ได้รักเธอฉันนี่สุขยิ่งนัก ฉันก็รู้ว่าเธอก็รัก ว่าเธอก็รัก รักฉันเหมือนกัน สองเราสองคนหนึ่งใจ ยิ่งชิดใกล้เราก็ยิ่งผูกพัน ความรักเราเริ่มเบ่งบาน เหมือนดังสวรรค์พร้อมจะยินดี ต่อมาฉันได้รู้ความจริง ทุกทุกสิ่งฉันยิ่งช้ำชีวิต รู้เห็นว่าผัวเธอมี ไม่รู้จะทำไงดี เพราะตัวฉันนี้รักเธอแล้วหมดใจ กรรมของอ้ายหรือเวรของเธอได้มาพ้อเพียงผ่าน กรรมของอ้ายหรือเวรของเธอได้มาพ้อเพียงผ่าน ได้ฮักกันส่ำนี้แล้วราลางห่างจร คิดอ่อนตอนนำแต่แม่เขา หลงมามัวฮักเธอเบิดแล้ว ใจชายแป้วเมื่อยามมาเห็นมาฮู้คักแน่ละอุกใจคักแท้บ่มีมื้อสั่งเซา ฮู้ว่าเจ้าละมีคู่นอนเตียง ผัวนอนเฮียงบ่มีวางเว้น เป็นอย่างเดจังเสียเวลามาบอกฮักพี่ ไม่เฮ็ดให้พี่เสียฮู้คักหลาย มารักฉันทำไม รักทำไม รักฉันทำไม เธอก็รู้เธอมีคู่ใจ รักฉันนี่เพื่ออะไร มารักทำไมให้ฉันตรอมตรม ข่มใจให้ลืมตัวเธอ ยังรักละเมอทุกวันทุกคืน ที่รัก ที่รักของคนอื่น รู้ไหมฉันนอนสะอื้น ต้องข่มใจฝืนตัดจากใจ เรา หงอยเหงาบ่มีสดชื่น หงอยเหงาบ่มีสดชื่น วันคืนบ่เป็นตาอยู่ ตัวพี่ชายเป็นเพียงแค่ชู้ชาวบ้านแม่นเพิ่นยัน ต้องจบกันละสัมพันธ์ที่มี ตัวอ้ายนี้มาสายเกินไป รักเพียงใดต้องจากใจจากเจ้า คิดถึงบ่เศร้าเมียเขาเอ่ย อยากลืมเด้เมียเขาเอ้ย เฮ้ย
โอ้แม่สาวดอนตาล ปากหวานน้องทั้งสวยทั้งเท่ แต่งตัวดูเก๋ มีเสน่ห์ยั่วใจหมายปอง บ้านอยู่ซอยเดียวกัน เห็นหน้าทุกวันตอนแรกแอบมอง ทนไม่ไหวมัวจดจดจ้องจ้อง เลยถามถึงบ้านน้องว่าบ้านอยู่ดอนตาล บ่นานพอเจอแล้ว หัวใจโลดยังบ่อยู่ ดอนคำเจ้ากะหัวเป็นบ้านบ่าวพี่ชาย โอ้นอพะนางเอ๋ย พะนางเอ๋ย แม่นบ่เคย ลำเตยหัวดอนตาลกะซ่อมใส่ ซ่อมใส่หัวดอนตาลกะบ่ได้เลย หายเจ้าละผู้เพิ่นเคย สมสานอสาวนก เข้าตู้ให้บ้านน้องมันคันห้อง สาวนก เข้าท้องบ้านน้องมันคันมวน มาเด้อนางเอ๋ย นางเอ๋ย ส่วนบ่เต็ม ปากใดว่าหลงเจ้าเขาอีหลีอยากให้รับ ปากพี่ว่าฮักอีหลีสิได้บ่ อยากไปขอแม่เจ้าเด้ ผมเจ้าเพกลางเอ๋ย กลางเอ๋ย ผมเจ้าเพกลางเอ๋ย รักจังเลยสาว ตจว. อยากจะไปสู่ขอถ้าหากน้องโอเค คนเดียวเปลี่ยวใจว้าเหว่ พ่อแม่น้องถามท่านนะคนเท่ หากท่านโอเคเราขึ้นบ้านไปสู่ขอ อ้ายนี่ว่าเฮามารวมใจมั่น สานฝันสร้างก่อทั้งสองแผ่น นั่นก็รวมเข้าเป็นแผ่นเดียว ทั้งเที่ยวสองเส้น รวมกันเป็นเส้นหนึ่ง ถึงหลักไซว่าไว้ถึงปลายบ่อนที่หมาย ฮักหลายแท้เด้น้อง ฮักหลายแท้เด้น้อง สมใจอ้ายปากไฟทั้งกายใจ เปรียบความไม่ยอมเบาว่าฮักแพงมาขายแรง กุ้งกวงเย็นกันแล้วฮักแก่นคงเป็นแน่น แต่เขาเฮาสร้างแม่นสมมาสาวผู้ใด จังว่าสิลางานไปแต่ง ฮักเจ้าแฮงแต่ละเด้ผมเจ้าเพกลางเอ๋ย กลางเอ๋ย ผมเจ้าเพกลางเอ๋ย
ขอบคุณพี่โจอี้นะคะ จากทีมงานระเบียบวาทะศิลป์นะคะ ขอบคุณไปทางศิลปินผู้ไทยนำเด้อจ้า